มาถึงตัวที่ 221 ถึง 230 นะครับปรบมือให้ตัวเองครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลย 221 นะครับ เป็นตัวง่ายๆ เป็นทีมสัตว์นั่นเองนะครับ นี่คืองอนของมัน นี่คือหันหลังนะครับ หันหลังเชิดใส่นกตัวอื่นนะครับ นี่คือปีกนะครับ แล้วก็นี่คือขานะครับ นกมีสี่ขาเหรอ โทรินะครับ นกหรือไก่นะครับ นิวะโทริไก่เดโคโทรินกเล็กๆ อะไร ยากิโทรินะครับ ออนโยมิอ่านว่าโช อย่างเช่นอะไรครับ ฮักคุโจนะครับฮักคุโจก็คือนกสีขาวก็คือ หงส์นะครับอิเซกินิโจนี่อิเซกิหินหนึ่งก้อนได้นก2ตัวนะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ตัวโทรินะครับ นกตัวนี้ไม่ยากนะครับ เป็นสัตว์ อะไรที่มีติ่งข้างล่างนะครับ4อันแบบนี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับสัตว์นะฮะ ต่อไป 222 ครับ นี่ 222 นะฮะ เป็นหลังคาผ้าใบอีกแล้วนะครับ แล้วก็ มีนี่การ ดูดวงอยู่ข้างในนะฮะ อันนี้อย่างเดียวนะครับ แปลว่าอุลาไนนะครับ การดูดวง เป็นร้านดูดวงไง เป็นร้านดูดวงนะฮะ มิเซนะครับ ร้าน โอมิเซใช่ไหมร้านนะครับ มิเซเดทาเบมัส นี่ไปกินที่ร้านนะครับ ออนโยมิอ่านว่า เทนนะครับ อย่างเช่นอะไร เทนไหน ภายในร้าน กินภายในร้านนะครับ เราจะแบบไม่ take out ออกไปเนาะ อินชกุเต็น ร้านกินดื่มนะ คิสเต็น ร้านคาเฟ่ใช่ไหมครับ คิสเต็นก็จะดูโบราณนิดนึงเป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็ไคเต็น นี่เปิดร้านแบบนี้นะครับ มิเซนะครับ เมื่อก่อนเป็นร้านดูดวงนะครับ อุลาไน ต่อไปตัวที่ 223 นะครับ ตัวนี้ง่ายเคยเจอแล้วไหม เป็น อะไรครับ มงประตูใช่ไหม ทีนี้มีปากนะครับ ก็ไปถามอยู่ที่หน้าประตูนะครับ โทรถามเขาสิ โทรนะครับ โทรถามเขาหน่อยว่าทำไมฉันต้องมานั่งที่หน้าประตูนี้ล่ะฮะ มันเรื่องอะไรที่ฉันต้องมานั่งหน้าประตูโทรนะครับ โอโทยอาวาเซสอบถามนะครับ โอโทยอาวาเซโนะบังโก ออนยังไม่อ่านว่าอะไร มงนะครับ เพราะว่าตัวประตูก็อ่านว่ามงใช่ไหม ประตูรั้วเนี่ยนะครับ ชิสมงคำถามนะครับ ชิสมงกาดิมัส นี่มีคำถาม มอนได มอนไดท้ายบทใช่ไหม คำถามแบบฝึกหัดท้ายบทใช่ไหมครับ มอนไดแปลว่าปัญหาก็ได้นะครับ กี่โมงอย่างเงี้ย ข้อสงสัยนะครับ กี่โมงฉี่ตัวคำถามใครอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะครับ ลองโทรไปถามดูซิ โทร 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 ต่อไป 224 เราไม่เน้นคำศัพท์นะฮะ เราเน้นจำคันจิได้นะครับ เป็นการทบทวน นี่คือการต่ำลง ย่อต่ำ นึกถึงขาสองข้างเวลาเราแยกย่อต่ำนะครับ แล้วก็สั่นๆนิดหนึ่ง นี่สั่นๆนะครับ หรือดูอะไรครับที่อุณหภูมิลดต่ำลงแล้วก็หนาวสั่นๆ ถูกต้องฟูยุ ถูกอะไรเรายังไม่ได้ทันตอบเลยใช่ไหมฟูยุนะครับ ฟูยุยาซึมิหยุดฤดูหนาวหยุดฤดูหนาวกับหยุดฤดูร้อนเนี่ยจะยาวนิดหนึ่งนะครับคือญี่ปุ่นจะมีหยุดทุกฤดูเนาะแล้วแต่สั้นแต่ยาวนะครับออนยูมิอ่านว่าโต โตมินหลับฤดูหนาวนะครับจำศีลไปเลยนะครับคุณกบโตมินไปเลย ก็จำศีลในฤดูหนาวไปนะครับ ต่อไป225ครับอันนี้ใช้พื้นที่ได้ดีนะฮะ225นะฮะ เอาตัวนี้ก่อน นี่คือแบบว่า หัวมีเขานะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นลำคอยาวๆนะ นี่ก็เป็นตัวนะครับเป็นตัว มี2ขีดนะครับเพราะว่าต่อจากอะไร ต่อจากหัวที่มีตาเนี่ย <laughs> ลิงก์กับตาก็ได้แล้วแต่นะครับก็จะเป็นคูบินะครับนี่คือคูบิ คูบิก็คือคอคูบิกาอิไตนี่คือปวดคอ แต่คือถ้าเป็นโนโดใช่ไหมอันนั้นเจ็บคอเนาะโนโดกาอิไตนะมันคอข้างในนะครับคูบิเนี่ยเป็นลำคอข้างหลังนะครับ ก็ ถือคอไปตามทางครับ เป็นคอคอดขวดเนี่ยนะครับ รถติดรถติดนะฮะ ใส่ทางเข้าไปนี้ก็จะกลายเป็นมิจิ เส้นทางครับคาเอริมิจิทางขากลับนะครับคาตามิจิ วันเวซื้อ ขาเดียวนะครับไม่ต้องซื้อ2ขานี่ ออนโยมิอ่านว่าโด เจอบ่อยอย่างเช่นฮอกไกโดเส้นทางทะเลทางทิศเหนือนะครับอยู่ทิศเหนือนะครับบูชิโดวิถีแห่งนักรบเนี่ยจูโดวิถีแห่งความอ่อนนุ่มจูโดบ้านเราก็เป็นยูโดใช่ไหมทุ่มอย่างเดียวนะ วิถีแห่งความอ่อนนุ่มไม่ใช่อาวุธไงโดนะครับโชโดการเขียนพู่กันสะโดวิธีการชงชาก็เรียนทำนู่นทำนี่นะครับต่อไป226นะครับนี่ เป็นคล้ายๆหลังคาโรงเรียนไหมหลังคาโรงเรียนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้หลังคาจะดูสวยหน่อยนะครับเป็นฮอลเอาไว้กินข้าวของเด็กๆนะครับก็จะมีโต๊ะเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีโต๊ะยาวๆเรียงออกไปนะครับ อ่านว่าโดเหมือนกันอันนี้เป็นทีมโดแต่เมื่อกี้เนาะโดเหมือนกันนะครับโทโดเห็นไหมเนี่ยโทโดโทนะครับฮออาคารเป็นโถงอย่างเช่นชกคุโดโรงอาหารนะครับคกไคกิจิโดอาคารที่มาประชุมสำหรับประเทศอ่ะก็คืออาคารรัฐสภานะครับนี่ตัวฮอลนะครับ ต่อไปตัวที่ 227 นะครับ 227 เนี่ย มีตัวนี้ก่อน มีหนอกครับ มีหนอก นี้ดอกหน้าวัวนะครับ มีหนอก อุชิใช่ไหมวัว วัวปกติอยู่ที่ไหน อยู่ที่นานะครับ แต่วัวตัวนี้นะครับ อยู่ที่วัด เพราะฉะนั้นเป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นวัวพิเศษ ตกคุ ตกคุเบสึแยกเอาไว้ต่างหากนะครับ special นะครับ ตกคุนิโดยเฉพาะ especially ตกคิวรถด่วนพิเศษวัวที่วัดนี่ 228 ครับ 228 ตัวนี้ก็ง่ายนะครับ ง่ายทุกตัว ก็เป็นแบบเหมือนซิกแพคซิกแพคนี่นับไปนะครับ นิคุง่าย นิคุมัน นิคุมันก็คืออะไร ซาลาเปาไส้หมูนะครับ กิวนิคุ เนื้อวัว บูตานิคุ โทรินิคุเห็นไหมเอาไปลิงก์กับเมื่อกี้โทรินิคุได้นะครับ ฮินิคุฮิก็มีแบบผิวนิดนึงนะฮินิคุเสียดสีนะครับ ต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อด้วยนะครับ พอเป็นส่วนประกอบของคันจิตัวอื่นนะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ได้นะครับ คล้ายๆดวงจันทร์ คล้ายๆตัวนี้ดูข้างๆ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ คือไม่ใช่ดวงจันทร์แต่ว่าเป็นเนื้อนะครับ บางตัวนะสำหรับบุชุนะ229 มีนา มีดิน อันนี้เกี่ยวข้องกับดินแล้วก็นานะครับ แล้วก็ใส่ตัวด้านขวาเหมือนตัวโยะล่วงหน้าไปนะครับ นี่แปลว่าอะไรครับ ทุ่งหญ้านะครับ ตัวโนฮาระโนโนโนฮาระโนโนอ่านว่าโนก็ได้นะครับ อ่านว่ายะก็ได้ ยะคิว ลูกกลมๆที่เล่นบนสนามหญ้าคืออะไร เบสบอล ยักคิว เวลาเล่นต้องยักคิวให้ซิกกันนะยะนะครับ ยักคิว เหมือนจิกคิวใช่ไหมก็กลมๆใช่ไหมครับ ลูกโลกนะฮะ ยะ นากาโนะเคนตัวเนี้ยโนะ นากาโนะเคนจังหวัดนากาโนะนี่นะครับ ตัวนี้แปลว่าหญ้านะครับ ยะหญ้านั่นเอง ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ 230 นะครับ ตัวนี้เหมือนกับขาสองข้างที่กางออกไปนะครับ พร้อมที่จะเริ่ม start แล้วก็ใส่ประตูนี่ เหมือนประตูวัดใช่ไหม มันจะมีเสาแดงๆที่เป็นประตูวัดนะก็เริ่มใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือการ start นะครับ หรือเกิดขึ้นนะครับ ตัวหัตสึนั่นเอง หัตสึอนเสียงที่เปล่งออกมาใช่ไหมหัตสึเม ประดิษฐ์ใช่ไหมครับ หักเคนค้นพบเนี่ยมันมีการเริ่มทั้งนั้นนะครับ ชุปปัตสึออกเดินทาง ชุปปัตสึชิมะจะออกเดินทางแล้วนะ นี่ โอเค วันนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับ ไปทบทวนกันนะครับ โทรินะครับ หงอนไก่นะฮะตัวนี้ มิเซะนะครับ หลังคาผ้าใบร้านร้อนนิดนึงก็เอามาปิดนะ โทรไปถามสิว่าทำไมท่านจะต้องมาอยู่ที่ประตูนะครับ มีปากนะครับ ก็ต้องถามนะ อุณหภูมิลดต่ำลงครับ ฟูยุนะฮะ ฟูยุ อันนี้อะไรคูบินะครับคอถือคอไปตามทางนะครับ ไปตามถนนนะฮะ ถนนหนทาง โดฮอนะครับชกคุโดตัวนี้ตกคุ special พิเศษนิคุแล้วก็ยายานะครับยายาแล้วก็ฮัตสึก็เริ่มนะครับ start นะครับ และนี่คือคันจิอีก 10 ตัวนะครับ เจอกันอีก 10 ตัวคราวหน้าครับ お疲れ様でした。